สวัสดีครับทุกท่านในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการสร้างเกมแล้วก็แบบจำลองด้วยการใช้ Gemini นะครับ โดยวิธีการนะครับเมื่อเราล็อกอิน Google Account เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่จุด เก้า จุดนะครับหรือว่าแอป Google นะครับจากนั้นให้เราเลื่อนหาแอปที่มีชื่อว่า Gemini นะครับหรือว่าตัวไอคอนที่เป็นรูปดาวนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ วิธีการสร้างเกมหรือว่าแบบจำลองใน Gemini เนี่ยเราจะใช้ฟีเจอร์ที่มีชื่อว่า Canvas นะครับ วิธีการใช้งานฟีเจอร์ Canvas นะครับ เราสามารถที่จะคลิกไปที่เครื่องมือตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ Canvas แสดงอยู่นะครับ ให้เราคลิกเลือกฟีเจอร์ Canvas นะครับ จากนั้นนะครับให้เราป้อน prompt ลงไปนะครับ ว่าเราจะต้องต้องการที่จะสร้างเกมอะไรนะครับ โดยในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะสร้างเกมทายจังหวัดนะครับ จากคำขวัญหรือว่าจุดเด่นของแต่ละจังหวัด โดยในเกมเนี่ยเราสามารถตอบผิดได้ สาม ครั้งนะครับ แล้วก็มีเวลา สาม วินาทีต่อข้อนะครับ หากตอบผิดเนี่ยให้มีการแสดงเฉลยด้วยนะครับ เท่านี้นะครับ เมื่อเราป้อนพร้อมเสร็จแล้ว ติ๊กเลือกฟีเจอร์ Canvas เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ จากนั้นครับตัว Gemini เนี่ยจะเอาพร้อมของเราเนี่ยมาเขียนโค้ดให้ได้เกมแบบที่เราต้องการนะครับ โดยโค้ดที่เขียนจะเป็นโค้ด เอช ที เอ็ม แอล นะครับ อ่านี่เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะครับ Gemini จะแสดงตัวอย่างหรือว่า Preview ให้เรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะรูปเกมที่เราสั่ง Gemini นะครับ นั่นคือเกมทายจังหวัดเนาะ แล้วก็เราลองเริ่มเกมเลยนะครับ เกมของเราเนี่ยเป็นเกมคำขวัญจุดเด่นของแต่ละจังหวัดใช่ไหมครับ เราจะต้องทายคำขวัญหรือว่าจุดเด่นว่าคำขวัญเนี่ยหรือว่าจุดเด่นเนี่ยเป็นจังหวัดอะไรนะครับ โดยที่เรามี สาม ชีวิตนะครับ แล้วก็มีเวลานับถอยหลัง สามสิบ วินาทีนะครับ อ่าเราลองมาเล่นกันเลยนะครับ อันนี้เป็นขอนแก่น ส่งคำตอบ อ่าถ้าเราตอบถูกนะครับ มันก็จะตอบถูก แล้วก็ไป ไปข้อต่อไปนะครับ อันนี้เราลองตอบผิดดูนะครับ อ่าถ้าเราตอบผิดนะครับ มันก็จะบอกเราว่าเราตอบผิด แล้วก็ชีวิตของเราก็ลดลงไปนะครับ เท่านี้นะครับก็จะเป็นการสร้างเกมแบบง่ายๆนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือการสร้างแบบจำลองนะครับ เราก็ไปที่แชทใหม่นะครับ จากนั้นเหมือนเดิมครับไปที่เครื่องมือแล้วก็เมนูที่มีชื่อว่า Canvas นะครับ รอบนี้เราจะลองสร้างแบบจำลองระบบสุริยะนะครับ อ่ะสร้างแบบจำลองระบบสุริยะแค่นี้เลยนะครับ แล้วเราก็กดส่งนะครับ หลักการเดียวกันครับ เมื่อเราใส่ prompt เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ Gemini ก็จะแปลงข้อความของเราเนี่ยไปเป็น โค้ดนะครับ ซึ่งโค้ดก็เป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งเมื่อ gen โค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะแสดงภาพตัวอย่างแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบจำลองระบบสุริยะนะครับ ซึ่งหากเราต้องการจะเอา แบบจำลองนี้ไปเผยแพร่ต่อนะครับ เราสามารถที่จะ Copy โค้ดโดยการกดปุ่มแชร์นะครับ แล้วก็คัดลอกเนื้อหานะครับ จากนั้น ให้เราไปที่ Google Site ครับ เราจะเอาผลงานของเราเนี่ยมาเผยแพร่ใน Google Site นะครับ บวกเว็บไซต์ใหม่นะครับ ทีนี้เราจะเอาโค้ดมาใส่ เราจะใช้วิธีการฝังโค้ดนะครับ ก็คือ ฝังโค้ดตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ฝังโค้ดนะครับ แล้วก็วางโค้ดเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็กดถัดไป จากนั้นก็จะเจอกับ แบบจำลองของเรานะครับ แล้วเรากดแทรกได้เลยนะครับ เราก็ปรับสเกลนิดนึงนะครับ เมื่อเราปรับสเกลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเผยแพร่ได้เลยนะครับ แล้วก็แชร์ลิงก์เนี่ยไปให้กับนักเรียนหรือว่าท่านอื่นๆได้นะครับ เท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ Canvas ใน Gemini เนี่ยสร้างเกมแล้วก็สร้างแบบจำลองได้แล้วนะครับ ก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ